สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับผม ผมก็มาเล่น Fredrinn นะครับผม แต่ตอนนี้หาเซตอยู่นะ จะมารีวิว skin ใหม่ครับผม NeoBeasts นะฮะ โคตรเท่ โคตรเท่เราบอกเลย เหมือนกับ Mask Rider เลยนะครับผม <laughs> เนี่ย แล้วทีมผมแบบโหแต่ละคนเนาะ แต่ละคนที่โชว์เลย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ โชว์ โชว์รวยสายเปย์ใช่ป่ะ เออ นั่นแหละ มาดู NeoBeasts ผมว่าจะเอาเซต เซตโนหนึ่งอ่ะ อืม อันดับหนึ่งครับ top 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 build เลย top build โอเค ง่ายๆครับผม
Welcome to Mobile Legends!
โอเคครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยอ่ะอันดับแรกเราก็ไปฟาร์มกันก่อน
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
นะฮะ ไปที่ buff red ก่อนเลยครับผม
Smash them! All troops deployed!
The best private eye in town is on the job.
โอ้โห ดูจากเอฟเฟก ต์ของ skin แล้วก็ชอบนะฮะ โดนใจมาก อะไรนะโอ้เขาบอกว่าหมดไปกี่เพชรนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คงจะยังฟาร์มฟาร์มอยู่ครับ ยังพิมพ์ไม่ได้ <laughs> หมดไปก็เยอะอยู่ครับผมประมาณ สามพัน กว่านะ ใช่ไหมวะ
And now you have my attention.
ประมาณนะประมาณ ประมาณช่วงนั้น สามพัน สี่พัน เพชรนะฮะ โอเคครับผมก็มาฟาร์มต่อนะครับผมปึ๊บเอา buff blue ต่อเลยนะครับผม จริงๆก็ไปเอาเต่าแล้วเนี่ย อือหือเอาเลย เพื่อน
Don't make this harder on yourself.
ขอ buff blue ดีกว่า มาขึ้น buff blue นะครับเมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ย <laughs> นานเหลือเกิน เออ แต่ว่าเมื่อกี้คือวาเลียไปแย่งได้แล้วนะ ไปแย่งไง อะไรนะ เต่าน้ำอ่ะ เต่าน้ำ อ่ะ
It's nice to look on the bright side from time to time.
จริงๆเราต้อง เอาเต่าน้ำนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้เอาไง คือ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาแกล้งมาดันตรงนี้ดีกว่าครับ เอ๊ะ ไม่มี
Are you trying to rip me off?
เล่ <laughs> น buff ไปแล้ว เออ มา มาเติมตรงนี้นิดนึง มาเติมหรือมาแย่งวะ มาแย่ง buff เงิน <laughs> เออ
Don't make me get serious.
เราก็เล่นไม่ค่อยเก่งซะด้วยนะ เล่นป่าเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผมดูไปเถอะนะ ดูดู skin สวยๆไปก็พอนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ ไม่หวังอะไรละ ดู skin สวยๆก็พอครับผม นี่นี่
The raging tiger has returned.
เฟรดรินเป็นตัวที่เล่นง่ายนะ จะมาอธิบาย skill ก่อนเนาะ skill ที่หนึ่งนะครับผม อุ้ย เละเลย โดนข้างบนยับเลยนะ <laughs> skill หนึ่งครับ แทงเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ก็ปกติไม่มีอะไรครับ มันจะเก็บ stack ด้วยนะ stack เรามีทั้งหมดสี่ stack นะครับผม แล้วก็ skill สองพุ่งเข้าไปหา ง่ายๆเนาะพูดง่ายๆเลยพุ่งเข้าไปหาแล้วก็ตีธรรมดา
You had your chance.
มันจะตวัดดาบขึ้นทำการยกศัตรูขึ้นแบบ
Slain.
knock up อ่าแล้วก็ skill ที่สี่นะครับผมต้องทำ stack ให้ได้สอง stack ก่อนถึงจะสามารถกดใช้งานได้เนาะ skill ที่สี่ก็จะเป็นการแบบระเบิดพลังอ้อมตัวนะครับผม
There's no case we can't solve.
ใครที่โดนพลังอ้อมตัวของเรานี้จะติดการยั่วยุนะฮะอืมเอาเต่ากันละ ส่วน ultimate นะครับ ultimate ก็คือ stack ครบสามหรือสี่ stack สามถึงสี่ stack ไปได้นี่ไงอู้เกือบตายเกือบตาย ไม่ได้เหรอ โอ้โหไม่ได้เต่าด้วยอืมโคตรนี่เอาให้ได้มึงนิดเดียวเลือดมึงเลือดมึงนิดเดียวมันติดมันติดนี้ติดคลิปป่าโหเอ้ยเอาไว้นี่ก็ได้ได้ไหมไม่ติดอีกโอ้โหไม่ติดอีกแทงแทงนี่แทงนี่อุ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
So weak.
โอเคโอเค เออ
The Raging Tiger has returned.
ไม่เป็นไรครับฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อมาไปฟาร์มต่อกันเนอะ เอาตามตามตาม ตามฟังโก้ไปนี่ครับอะไรครับเนี่ยอะไร ครับเนี่ยจะเดินตามเพื่อนเราทำไมหรือ ฟังโก้ก็แบบช่ำซะด้วยแหมขอโทษทีนะที่ไม่เก่งมาแล้ว ตามตุดมาแล้วครับผมนี่ฟาดหนึ่งทีฟาดไม่เข้าครับเพราะว่าเลือดเรามันไม่มีหลอดขาวครับผม นี่ครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยได้มาด้วยได้ลานสล็อตอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
I thought I could just sleep through this.
เมื่อกี้เขาเดินมาถูกจังหวะจริงๆเลยนะเดินอ้อมปิดหลังครับผมเดินอ้อมปิดหลังตาม step ของเขาเนาะ ก็ไม่นึกว่าแบบเราจะตายง่ายขนาดนั้น
The moment I held this stone tablet,
<laughs> เอา ว่าฟาร์มต่อ ครับผมฟาร์ม ต่อครับโอ้โหเสีย self เลยครับผมมา
felt it call to me.
หน้าที่หลักๆของเรานะครับคือการที่เล่น tank tank ป่าเนาะแทงป่ามันจะมีแพนด้ามีพวกตัวเฟสลินเนาะ การเล่นแทงป่าแทงป่านี่
Had your chance.
มันก็ไม่ได้แบบเก่งแบบบื้อหวาขนาดนั้นนะแต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราเนี่ยสามารถเลี้ยงเพื่อนร่วมทีมให้เก่งไปพร้อมๆกันได้นะครับ อ่าเพราะว่าเราอึดไงเราก็รับตีนให้ได้ด้วยอ่าเป็นแท้งในตัวไงครับผมดังนั้น carry ที่อยู่กับเราก็จะเก่งด้วยเหมือนกันนะครับอารมณ์เหมือนมีเหมือนมีแท้งหลายๆตัวเออในทีมนะเนาะ อ่าเท่าที่ดูนะก็จะมีฟังโก้กับเรานี่แหละเออจะช่วยดันทีมได้นะครับผม อ่าฟังโก้บอกว่าไปตีเต้าได้แล้วได้ครับ
If you must,
ไปแล้วครับเนี่ย
fight to protect yourself and your loved ones.
อันนี้ก็เริ่มไปแล้วเห็นไหม จูหลงจือเหลงอะไรก็เริ่มมาแล้ว
N E O.
แต่เรายังไม่ตีนะตัวนี้นี่เอามันก่อนเลยครับผม
Get to the bottom of every case.
นี่จะล็อกได้ไหมวะ ulti ของฟังโก้ยังไม่มาครับผมรอดูก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นสีเขียวปุ๊บแปลว่า ulti มาก็คือจับได้คือมันมันมันยับยับโอ้โหมันมันหลบได้มันหลบ skill สามมาได้ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะโอ้โหมันยอมเสีย flick เลยเอ้ยไม่ยอมเสีย ยอมเสียไอ้ spell ป่าไว้เมื่อกี้ เรียกว่าอะไรวะ <laughs> ไล่ล่าใช่ไหมอืมประมาณนั้น ไล่ล่า เอ็กซ์ไมใช่ไหมโอ้โหไม่แบบมึงรอกดเลยนี่ว่ามันรอกดเลยนี่ว่ากดไม่ทันอีกแล้วมานี่
Don't make me get serious.
ฟาดไปเกือบตายไม่ตายรอดเฉยโอ้มึงเก่งเกินมึงเก่งเกินมนุษย์แล้วโอ้โห เกินไปแล้วเกินไปแล้วมาไอ้โดดมาโดดมาทำอะไรพี่ โดดมาทำไมพี่โอ้โหมันโดดมาจริงด้วยมันเอาใช่ไหมแทงหนึ่งทีไม่ตายวาเรียได้ขอกลับบ้านได้ไหม
Now you have my attention.
<laughs> ไปหาที่ฟาร์มมากู ไม่มีที่ฟาร์มไม่เลือดจะหมดแล้วเนี่ยเนี่ยหลอดขาวมันเริ่มลดลงเรื่อยๆครับผม ถ้าหลอดขาวเรายังไม่ลดนะแต่ว่าเราตีโดยใช้ skill เนี่ยมันจะเด้งเลือดกลับคืนมานะครับผม นี่คือข้อดีนะ
You had your chance.
ส่วน ulti ของเราเนี่ยคือถ้าฟาดลงไปเนี่ยถ้ามีหลอดขาวเยอะๆนะก็คือเลือดเราแบบ เลือดสีเขียวมันเหลือน้อยแต่เลือดเลือดหลอดขาวมันเยอะเนี่ย เราจะทำ damage ตามเลือดหลอดขาวก็คือ เลือดที่สูญเสียไปจะเป็น damage ของเรานะครับประมาณนี้
Just another bad day.
มันเลยออกของ เพิ่มเลือดตัวเนี้ย ของ damage มันก็เลยไม่ค่อยออก <laughs> ไม่ค่อยออกแต่ออกได้นะถ้าถ้าจะออกก็ออกได้นะ มันก็อึกอึดอยู่นะอึดอึดอึกอะไรวะเออช่างมันเถอะ นั่นนั่นแน่มีการส่องด้วยโอ้โหไอ้พวกถ้ำ
My entire unit was killed during the war.
มอง โนวาเลียพวกถ้ำมอง นี่ อือไปแล้วครับผมข้างบนชูกับอะไรนะชูกับชูโล่งเหรอมา มีใครเพิ่มเติมไหม
If it wasn't for that kid,
ไม่มีดักอยู่นี่นะ
I would have quit a long time ago.
ก็ skin ก็สวยนะผม skin เอฟเฟกอะไรผมชอบมากๆเลยแต่ ช่วงนี้มันเล่น mage ไงช่วงนี้มันเล่น mage กับ carry อ่ะเล่น mage กับ เอ็ม เอ็ม อ่ะมันก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อ่ะเออ
Maybe I should just call it a day.
แต่เล่นก็ไม่รู้จะชนะไหม <laughs> เอาครับผมมาดัดต่อลุยต่อเอ้ยอย่าโหยเข้ามาแล้วเพื่อนจ๋ามาแล้วจากออกก็ได้ <laughs> โอ้ป้อมตี นี่มา ไม่ได้มึงก็ต้องได้ป้อมแล้วว่านาทีนี้ต้องจบจบบนให้ได้ครับผมจบบนครับจบบน จบบนให้ได้ครับผมไม่ได้ก็เอาป้อมต่อนะเอาป้อมดีกว่าป้อมป้อมป้อม ตีป้อมต่อจบป้อมนี้ได้ครับลงไปข้างล่าง เราเห็นแลนสลอดแล้วครับผมแลนสลอดกำลัง อ่ามาทางนี้ครับผม อะไรวะเมื่อกี้พุ่งอะไรวะเมื่อกี้ เมื่อกี้เวอร์เหรอจึ๊กจึ๊กไม่แตก
The Raging Tiger has returned.
ไม่ตาย โอ้โหถึงกับพลิกจะเข้าหาเลย โคตรดุฟังโก้โคตรดุขอให้ตาหน้ากูไม่เจอมึงฝ่ายตรงข้ามนะ <laughs> ดุไปแล้วเออ <laughs> อ้า
I'd like to stay down for another five minutes.
เมื่อกี้โดนสะเก็ดขี้บูโน่เต็มๆเลยครับแบบพรึดเข้ามาแบบ รู้งี้กูเดินห่างๆเพื่อนก็ดีนะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้
Just another bad day.
ว่ามึงอยู่ในนั้น <laughs> ไม่ใช่สิไม่คาดไม่ถึงเขาเรียกว่าการคาดไม่ถึงครับผม โอ้มา แทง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 มาแล้วเพื่อนมาแล้วฟังโก้ มาแล้วครับผมเจอทีมดีต้องเล่นให้ดีหน่อยครับผม อย่าทำตัวเบลอเออเออโอ้โห นี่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 เอ้าแม่งดึงได้อีกโอ้โห
There is no safety guarantee.
โคตรเนียบโคตรเนียบจัดโคตรเนียบจัดโอ้โหขอบคุณมากไม่ได้กินหรอกแต่ว่าก็ <laughs> ก็อยู่อย่างนี้แหละ <laughs> เอ้ชูก็ไม่เบาแล้วเรานี่แต่ข้างบนนี่กูหมั่นไส้เหลือเกินไอ้พวกแรดป้อมดีๆเนี่ย
If you must, fight to protect yourself and your loved ones.
ตีป้อมแรดป้อมดันบ้านเนี่ย น่ารำคาญมากจะมีลิงกับไอ้จูล่งนี่แหละ เอาเอาป้อมครับป้อมป้อมป้อม เอาแลนจะมาลานสมาลานสล็อตมาถอยก่อนถอยก่อน เอาไม่โดนด้วยเมื่อกี้ อ๋อมันเปิด ulti ไม่ทัน ถ้ามันเปิด ulti สองเมื่อกี้ยิงเมื่อกี้ก็โดนนะ เฮ้ยเจ้ากระจู้เจ้ากระจู้เจ้ากระจู้ <laughs> ทำอะไรอะไรครับอะไรครับ เฮ้ยดึงมาได้เฉยทึบแทงได้เฉยโอ้โหเมื่อ กี้มันช่าง well played ซะเหลือเกิน
I would have quit a long time ago.
สุดยอด มันต้องแบบนี้สิใช่ไหม เอาแล้วเพื่อนเราเล่นมั่วๆตรงนี้แล้วครับผมเดินมามั่วตรงนี้ครับ เอาดูดูฟังโก้ดูฟังโก้นะฟังโก้เก็บ ulti มาปุ๊บล็อกเรียบร้อยครับผมโดนแทงแตกเลยครับผม
Case closed.
โอ้โหนี่จูด้งจูด้งโดนอืมแต่ว่าเพื่อนเราตายครับวาเลียโดน อืมวาเลียบอกอยากส่องจังอุ๊ยอะไรนั่น <laughs> เฮ้ยไม่โดนเฟโคตรพลาดแต่ว่าป้อม ต้องแตกแล้วนะครับขอป้อมนะฮะ
Don't make this harder on yourself.
ตอนนี้ก็ออกเป็นเกาะไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือตาม step ของมันอ่ะจะออกออกเป็นชิ้นส่วนที่มันเป็นเผาอ่ะเออเผาไหม้ของเกาะไฟก่อน ซึ่งเกาะไฟนี้จะออก ประมาณช่วงกลางๆออกเต็มอ่ะนะออกเป็นชุดใหญ่ก็คือกลางๆจะกระ
Even I have to admit that money can't buy everything.
ทำให้เสียวแล้วก็กลับครับผมไม่กลัว เสียวเมื่อกี้
Don't make me get serious.
เกือบโดนนั่นละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอยากหนีอยากหนีมากตอนนี้ขยับไม่ได้อือหือ โอ้โหแทงจักเลยอืมมา จะมาเจอเกือบแตกเกือบแตกขอถอยก่อนนะครับผม หาที่ตีก่อนนะตีก่อนเออตีก่อน นี่แหละตีเออ
Now's your chance.
ulti ulti ไง ปล่อยแม่งเล่นไปเถอะแม่งเก่งอยู่แล้วทีมกูเก่งมากเลย อือ ulti ใส่ใส่ตรงข้ามไม่ได้กู ulti ใส่คลิปตาก็ได้วะเออเอา ไปแล้วจ้า ไปเอาเลือด <laughs> กูไปทางนี้ดีกว่าเอ็นจูล่งไงจูล่งรัดบ้านไงเออจูล่งมันรัดบ้านเว้ย อ่ะเคลียร์คลิปไป ถ้าเราเดินตามนี่แบบหืมเสียหมาเลยนะเมื่อกี้ไม่ได้นะเนี่ย ฟาร์มไปแล้วก็รัดกันบ้านไปด้วยเออในตัวไอ้พวกเนี้ย จูล่งไปไหนวะเล่นบนโอ้เล่นบนจริงด้วยวะเห็นแล้ว วิ่งเร็วว่าเราเนี่ยสายวิ่งนะเนี่ยแปดคูณร้อย เป็นมันเป็นยากกับยูเซนโบหรือเปล่าวะ วิ่งชิบหายเลยตัวเนี้ย มา
Killing spree.
เล่นบ้างครับผมมาตรงนี้ครับผม เรามาเล่นป่าเขาจะเอ๋ แทงแทงครับผมแทงครับผมแทงปุ๊บแทง skill ไปเริ่มตีแรงเข้าลึกเริ่มตีป่าเข้าลึกอ้าวเรียบร้อย
There goes my food budget.
เอาจูล่งจูล่งโดนปิดล้อมโอ้โหต้องลงแขกแล้วไหมเนี่ย จูล่งไปไหน ไม่เห็นไม่เห็นแต่ว่าเพื่อนจะโดนเล่นแล้วเฮ้ยเล่นเพื่อนเราเล่นเพื่อนเรามานี่เลยมึงเออเจอกูโยยุพอดีเลยเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาต่อนะครับผมต่อจูล่งแตกครับผม คือมันจะเอาให้ได้ครับมันได้วาเลียไปแล้วไง เนี่ยจูล่งโดนลงแขกนี่ครับผมดึงเข้ามายั่วยุยั่วยุ skill สามแทงยกยกแทงอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับผมคลีนได้ไปต้องให้เขาเลยครับผมคลีนคาร์บอย ใส่ character มาด้วยนะแบบพ่อหนุ่มสุดหล่อเลยนะเนี่ย อือ ulti ใส่ creep ป่าก็ได้ตัว คิ้วไงคิ้วไงอารมณ์แบบกูฉุนเฉียวเครียดมากเลยไม่ได้ ulti ใส่ศัตรูเลยอะไรเงี้ยเออ ulti ใส่ creep ก็ได้
Don't make this harder on yourself.
เอา มาไหมมายัง แต่โนบาเรียส่องแล้วครับผม คือไอไอยิง skill สองโนบาเรียน่ะมันส่องได้ มันส่องได้ ไม่ใช่แค่ ulti อย่างเดียว
Shame it had to come to this.
skill มันส่องได้ ขอแค่กระสุนมันอยู่ ใกล้ๆใครอะ
My entire unit was killed during the war.
เห็นหมด อือป้อมแตกอ้าวอยากส่องก็ส่องดิไอพวกถ้ำมอง ไอพวกถ้ำมอง นี่นี่
N E O. We get to the bottom of every case.
ครับผมเอาไง ต่อครับเอาไงต่อครับมานี่มามามาแทงหนึ่งทีแทงโดนอยู่แทงโดนอยู่ เฮ้ยแทงโดนอยู่เว้ย ให้มันเริ่มชาร์จเมื่อกี้ยิงอ้าวยิงโดนไหมล่ะไม่รู้
And now you have my attention.
ตามรอยแล้วกันนะ มีอะไรฟังโก้ยืนอย่างเงี้ยแบบสบายใจอ่ะเออมันเล่นแบบคือฟังโก้เล่นเป็นอ่ะผมชอบตรงนี้แหละนี่แทงแทงก็ไปโอ้โหได้กินลานสล็อตตายอย่างนี้เรียบร้อยครับผมบรูโน่บรูโน่ตายคนเดียวเรียบร้อยครับผมเอ้าโนวาเรียไงต่อโอ้โหมาแล้วคูฟ่าคูฟ่าไปไหนคูฟ่ามานี่ยกยุยกยุยกยกฟาดหนึ่งทีเปี้ยงดับ สุดยอดครับผมจบบ้านไหมจบบ้านไหมโนวาเรียโดนดึงโดนดึงแทงแทงอีกทีหนึ่งแตกไปแล้วครับผมจูล่งไงต่อจูล่งไงต่อจูล่งไม่ได้ไปไหนเลยครับจะกดวาร์ปกลับบ้านเฉยเลยนะครับจบแล้วนะครับ โอเคครับผม เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> เออ อ๋อโอเคครับผมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอเค เอาเรามาดูสกอร์กันดีกว่าเนาะเป็นยังไงครับผมว้าวสุดหล่อผู้หนุ่มบ้าคลั่ง เล่นแต่โทรศัพท์มึงอะ ครับผม กลับมาโอเคกดตรงนี้อ๋อไปกดแชร์เมื่อกี้มือไปโดนแชร์เหรอเนี่ยอ๋อ โอเคโอเคสกอร์ก็ไม่ได้ขี้เหร่กลางๆอะเนาะเกือบขี้เหร่แล้วแหละ